การอ่านค่า property ของอากาศชื้น โดยอ่านจาก Psychrometric Chart จะมี property ที่สำคัญอยู่ เจ็ด ชนิด ถ้าเราอ่าน property ได้ สอง ตัว ตัวอื่นเราก็จะอ่านค่าได้หรือระบุค่าได้ property ทั้ง เจ็ด ตัวเนี่ยจะมี property ที่เป็นอุณหภูมิอยู่ สาม รูปแบบ เป็นเรื่องของความชื้นเนี่ยอยู่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็เป็น enthalpy ที่เหลือก็จะเป็น specific volume นะครับ ทั้ง เจ็ด property เนี่ยจะเป็น property ที่สัมพันธ์กันที่อยู่ใน psychrometric chart สำหรับอุณหภูมิ สาม ตัว อุณหภูมิตัวแรกเนี่ยจะเป็น dry bulb temperature ก็เป็นอุณหภูมิที่เราวัดได้จากเทอร์โมมิเตอร์ธรรมดา อุณหภูมิตัวที่สองเนี่ยเราจะใช้สเกลด้านของ saturated line ใน psychrometric chart ในการอ่าน นั่นก็คืออุณหภูมิ wet bulb wet bulb เนี่ยจะเป็นอุณหภูมิที่อ่านได้จากเทอร์โมมิเตอร์ที่หุ้มด้วยผ้าหรือสำลีเปียกนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าในโดยปกติสมัยก่อนเนี่ยในการวัด property ของอากาศเนี่ยเราจะใช้อ่านค่า wet bulb กับ dry bulb มันจะสะดวก เราก็ระบุลงใน psychrometric chart ทำให้เราหาค่า property อื่นได้ต่อไปนะครับ อุณหภูมิตัวที่สามเนี่ยเราอ่านตามแนวนอนนี้นะครับ แล้วก็อ่านที่สเกล saturate เหมือนกัน เรียกว่าเป็น dew point temperature dew point temperature เนี่ยจะเป็นการบอกว่าอากาศถ้าอยู่ที่ตำแหน่งเนี้ยจะกลั่นตัวที่อุณหภูมิเท่าไหร่ เราก็มาอ่านค่าที่เส้น saturate line สำหรับค่าความชื้นในการระบุลงใน psychrometric chart ตัวแรกจะเป็นค่าความชื้นจำเพาะ ซึ่งอ่านจากแกนด้านขวามือนะครับ เป็นการระบุมวลของไอน้ำต่อมวลของอากาศแห้งที่ไอน้ำผสมอยู่ การระบุค่าความชื้นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการระบุค่าความชื้นสัมพัทธ์หรือ relative humidity เป็นการระบุค่าที่สัมพัทธ์กับเส้น saturate ที่อุณหภูมิเดียวกันนะครับ เช่นที่จุดนี้ที่อุณหภูมินี้ ความหมายก็คือว่ามีค่าความชื้นสัมพัทธ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับเส้นนี้ นั่นก็คือมันสามารถรับไอน้ำได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้มีไอน้ำอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยปัจจุบันเครื่องมือสมัยใหม่เนี่ยก็สามารถจะอ่านค่า relative humidity ได้นะครับ เพราะงั้นก็จะจะสะดวกสำหรับการกำหนดค่าอากาศใน psychrometric chart ซึ่งเครื่องมือสมัยใหม่มักจะอ่านค่า dry bulb temperature แล้วก็ relative humidity ให้เรา ก็ทำให้เราสามารถระบุ property ลงใน psychrometric chart เพื่อจะใช้ในงานปรับอากาศต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นค่าพลังงานหรือค่า enthalpy ซึ่งเราจะอ่านค่า โดยเป็นเส้นเฉียงเช่นเดียวกับเส้น wet bulb temperature โดยใช้แกนด้านซ้ายมือนะครับ เป็นตัวอ่าน Enthalpy ก็จะมีหน่วยพลังงานก็คือกิโลจูลต่อกิโลกรัม dry air ตัวสุดท้ายก็คือ specific volume specific volume เนี่ยจะอ่านค่าตามแกนเส้นเฉียงนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าปริมาตรต่อมวลอากาศแห้ง ซึ่งจะเห็นว่า property ทั้ง เจ็ด เนี่ย ก็จะมีอยู่ สาม ตัวที่ต่อมวลอากาศแห้งก็คือ humidity ratio enthalpy และก็ specific volume ดังนั้นในกระบวนการต่างๆ เนี่ยสำหรับอากาศ เรามักจะวัดอัตราการไหลเป็นอัตราการไหลเชิงปริมาตร เราก็จะต้องมาทำให้เป็นมวลต่อมวลอากาศแห้งโดยเรามักจะต้องมาหาค่าของ specific volume มาเปรียบเทียบนะครับสำหรับ process หรือกระบวนการเปลี่ยนแปลงของอากาศใน Psychrometric Chart ตัวหลักก็จะเริ่มจาก process ที่เพิ่มความร้อนโดยไม่เพิ่มความชื้นก็เรียก heating นะครับ ไม่มีไอน้ำเพิ่มขึ้น cooling ก็คือ process ที่ลดอุณหภูมิไม่มีการเปลี่ยนแปลงไอน้ำนะครับ แล้วก็ process humidifying ก็คือเพิ่มความชื้น dehumidifying ก็คือลดความชื้นหรือไอน้ำลดลงนะครับ ถ้า process อยู่ระหว่าง สอง process นี้เราก็จะเรียกผสมกัน เช่น ตรงนี้ก็จะเรียก cooling and dehumidifying ด้านนี้ก็จะเป็น heating and dehumidifying เช่นเดียวกันกับตรงนี้ก็ heating and humidification มี process ที่สำคัญหรือเป็น process พิเศษก็คือเป็นเส้นที่ process ที่เฉียงขึ้นไปในลักษณะของพลังงานคงที่ เราเรียก process ตรงนี้ว่า evaporative process นะครับ เป็นกระบวนการ evaporative นั่นก็คือพลังงานเนี่ยมันจะลดลงโดยอุณหภูมิลดลง แต่มีพลังงานบางส่วนเพิ่มขึ้นมาจากไอน้ำที่เพิ่มขึ้นในปริมาณที่เท่ากันนะครับ ก็เป็น process พิเศษบางบาง process ที่ใช้งานกันในระบบปรับอากาศสำหรับ process heating แล้วก็ cooling นะครับ แต่เป็นลักษณะของ sensible นั่นก็คือไม่มีการเพิ่มหรือลดความชื้น เส้นทาง process ก็จะเป็นจาก หนึ่ง ไป สอง ก็คือ heating หรือจาก สอง มา หนึ่ง ก็คือ cooling ถ้าพิจารณาจากรูปก็คือว่ามีอากาศเข้ามาใน system นะครับ แล้วก็มีอากาศออก โดยที่เราจะมีการแลกเปลี่ยนความร้อนไม่ว่าเข้าหรือออก โดยอัตราการแลกเปลี่ยนความร้อนเราก็สามารถจะพิจารณาได้จาก Conservation Energy ของ Thermodynamic นะครับ อย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าพลังงานจะเข้าสู่ System ได้ สาม รูปแบบ มากับ Mass Heat แล้วก็ Work เพราะงั้นในข้อนี้ก็จะมีแค่ Heat นะครับ ก็คือพลังงานที่มาทางเข้ากับ Mass ทางเข้าลบ มากับ Mass อ่ะออกไปกับ Mass ทางออก ก็จะเท่ากับความร้อนที่ป้อนเข้า ก็ใช้สูตรนี้นะครับ โดยในการหาค่า enthalpy เราก็ดูที่จุด หนึ่ง มี enthalpy เท่าไหร่นะครับ จุด สอง มี enthalpy เท่าไหร่ เราก็ใส่ในสมการสำหรับเข้าออกทางเดียวเราก็ใช้สมการดึงมวลอากาศแห้งออกมาได้นะครับ โดยมวลอากาศแห้งเนี่ยเรามักจะใช้ค่าของ specific volume หารด้วยอัตราการไหลเชิงปริมาตรนะครับ โดย specific volume เนี่ยเราจะใช้ทางเข้าเป็นหลัก เช่นถ้า heating เราก็จะดู specific volume ที่จุดหนึ่ง ถ้า cooling ทางเข้ามันจะเป็นจุดสอง เราก็เอา specific volume ที่จุดสองเป็นหลัก เนื่องจากอากาศเนี่ยมันจะมักจะวัดเป็นอัตราการไหลเชิงปริมาตร เราก็จึงจะต้องใช้อัตราการไหลเชิงปริมาตรเนี่ยมาหาอัตราการไหลเชิงมวล มวลที่เราจะใช้ใน psychrometric chart เนี่ยจะเป็นมวลต่ออากาศแห้ง สำหรับ process ถัดไปก็จะเป็น process cooling แล้วก็ dehumidification นะครับ ถ้าดูตามรูปก็คือถ้าเรามองตรงนี้เป็น system นะครับ พลังงานที่เข้าออกกับมวลก็จะมีเข้ามากับอากาศ ออกไปกับอากาศ แล้วก็ออกมากับน้ำที่ condense นะครับ โดยที่พลังงานจะถูกดึงออกจากกระแสอากาศ เมื่อเรามาเขียนตามกฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิกก็จะได้ตามนี้นะครับ เราก็รู้ว่าอัตราการดึงความร้อนออกนะครับ ก็จะเท่ากับอันนี้ก็มวลอากาศเข้าลบมวลของอากาศด้านออก แล้วก็ลบปริมาณไอน้ำนะครับ ในเส้นทาง psychrometric chart ก็จะเป็นเส้นเฉียงเฉียงลงตั้งแต่ หนึ่ง มา สอง โดยที่ความร้อนที่ออกไปจากอากาศก็คือตัวโต้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น enthalpy ที่อ่านจากจุดหนึ่งลบจุดสอง โดยพลังงานที่ออกไปจะเห็นว่ามีพลังงานอยู่ สอง ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเป็น latent heat นะครับ latent heat ก็คือเป็นพลังงานที่จากไอน้ำที่ระเหยเข้ามา เพราะงั้นถ้าออกไปก็คือเป็นพลังงานไอน้ำที่ถูกดึงทำให้มันกลั่นตัวลงมา อีกอันหนึ่งก็จะเป็น sensible heat ก็คือเป็นพลังงานความร้อนที่ทำให้อุณหภูมิอากาศกับไอน้ำเนี่ยต่ำลง เราก็จะแยกได้เป็น Sensible heat ก็เท่ากับสมการนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็น เอช เอ ลบ เอช สอง ถ้าเป็น latent heat นะครับ ก็จะเป็น เอช หนึ่ง ลบ เอช เอ นะครับ โดยที่มวลไอน้ำที่หายไปก็จะหาได้จากค่าของมวลอากาศแห้งคูณโอเมก้าหนึ่งลบโอเมก้าสอง โดยสมการหลักถ้าเข้าออกทางเดียวก็จะได้สมการเป็นสมการนี้ ซึ่งปกติโดยส่วนใหญ่เนี่ยสมการของพลังงานของน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยมีค่อนข้างน้อย เพราะงั้นในการคำนวณโดยปกติบางทีเราก็ตัดทิ้งนะครับ ส่วนสำคัญก็คือเส้นโค้งใน Psychrometric Chart ที่เป็นเส้นวงกลมเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าอยู่ตัวเราเรียกว่าค่า Sensible Heat Ratio ซึ่งค่า Sensible Heat Ratio เนี่ยจะเท่ากับ Sensible Heat หารด้วย Heat ทั้งหมดที่ถูกดึงไปหรือที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าแยกก็จะเป็น Sensible Heat หารด้วย Sensible Heat รวมกับ Latent Heat เส้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นเส้นเฉียงที่เราสามารถลากค่าในครึ่งวงกลมได้ ซึ่งก็จะขนานกับเส้น process ที่เราลากใน Psychrometric Chart สำหรับกระบวนการการผสมกันระหว่างอากาศ สอง property นะครับ เพื่อที่เราจะหา property ของทางออก ก็ตามรูปนะครับ มีอากาศที่จุดหนึ่งผสมกับอากาศที่จุดสองได้อากาศที่จุดสามเราก็จะได้ว่ามวลอากาศแห้งของทางเข้าทั้งสองอันนะครับ รวมกันย่อมเท่ากับมวลอากาศแห้งของทางออก เช่นเดียวกับค่าพลังงาน พลังงานของทางเข้าที่ผสมกันนะครับ เนื่องจากไม่มี heat หรือ work เข้ามาผสม ก็ย่อมเท่ากับพลังงานที่ทางออก หรือไอน้ำที่ทางเข้าหนึ่งบวกทางไอน้ำที่ทางเข้าสองย่อมเท่ากับไอน้ำที่กระแสอากาศตัวทางออก จากสมการทั้งสามเนี่ยเราสามารถปรับให้ทราบอัตราส่วนของมวลอากาศที่ผสมกันได้ระหว่างมวลหนึ่งกับมวลสองเนี่ยก็จะย่อมเท่ากับสมการของ enthalpy แล้วก็สมการของ อ่า humidity ratio ตามนี้นะครับ โดยที่กระแสอากาศทางออกเนี่ยจะอยู่บนเส้นของอากาศทางเข้าสองตัวที่ผสมกันเช่นหนึ่งบวกสอง จุดสามเนี่ยจะต้องออกอยู่ในเส้นตรงระหว่างหนึ่งกับสอง โดยที่อัตราส่วนระหว่างอากาศทางเข้าทางหนึ่งกับทางสองเรายังสามารถวัดได้จากเส้นว่าจุดสามจะอยู่จุดไหนใน เส้นระหว่าง หนึ่ง กับ สอง นะครับ โดยลาย สอง สาม ก็คือลาย สอง สาม ด้านนี้ หารด้วยลาย สาม หนึ่ง ย่อมเท่ากับมวลของอากาศที่จุดหนึ่งหารด้วยมวลอากาศที่จุดสอง หรือพูดง่ายๆว่าถ้าผสมกันด้วยอัตราส่วนเท่ากันจุดสามก็อยู่ตรงกลาง ถ้ามวลของจุดสองมากกว่าจุดสามก็จะเอียงมาด้านจุดสองหรือถ้าส่วนผสมของหนึ่งมากกว่าก็จะเอนมาด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งในสเกลตรงนี้เราจะใช้การวัดจากเส้นก็ได้นะครับ เป็นอัตราส่วนเพื่อจะหาอัตราส่วน หรือเราจะใช้อัตราส่วนของอุณหภูมิในการคำนวณหาก็ได้ หรือจะใช้สัดส่วนของ humidity ratio ก็ได้นะครับ ก็จะมีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับสำหรับการประมาณเรายังสามารถประมาณได้ด้วยอัตราการไหลเชิงปริมาตรของจุดหนึ่งกับจุดสองแทนมวลอากาศแห้งจุดหนึ่งกับจุดสองก็ได้นะครับ